สวัสดีค่ะ มาที่เรื่องที่สองของเรื่องของดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะคะ นั่นก็คือมูลค่าของเงินนั่นเองค่ะ Value of money ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เด็กๆ การวางแผนเรื่องการเงินเนี่ยถึงสำคัญมากๆเลย ถ้าเราวางแผนการใช้เงินเป็นตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็จะติดนิสัยการใช้เงินที่เป็นระบบระเบียบนะคะ ก็จะมีความรู้ความมั่นคงนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่ง ที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ เราใช้ความรู้อย่างเช่น การวางแผนซื้อ เครื่องใช้เครื่องอำนวยความสะดวก ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือ วางแผนเพื่อทำธุรกิจ การลงทุนต่างๆ รวมไปถึงเมื่ออายุมากๆแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่ามูลค่าของเงินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะคะ สมัยก่อนเนี่ยนะเหมือนอย่างคุณครูเนาะ เงิน ยี่สิบ บาทนี่ซื้ออะไรได้เยอะแยะมากมายเลย แต่ตอนนี้ข้าวจานหนึ่งก็ ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แทบจะไม่ได้หาร้านที่ขายข้าวราคา ยี่สิบ บาทเนี่ย ได้น้อยมากนะคะ อาจจะเจอที่ในโรงเรียนเนาะที่แบบว่าเออเป็นการดูแลเด็กๆเนาะอาจจะมีจานละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าไปเป็นร้านข้างนอก ร้านอาหารตามสั่งข้างทางนี้ เดี๋ยวนี้มีแต่แบบ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ แล้วนะคะ อ่า งั้นเราไป ดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นภาพของเอ่อมูลค่าของเงินที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องแรกของเราก็คือ ไทม์ไลน์ เส้นเวลานะคะ อ่า เส้นเวลาเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องมือที่ใช้แสดงให้เห็นมูลค่าของเงินนะคะ ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็เกิดขึ้นในจำนวนเท่าใดนะคะ เส้นเวลาก็จะมีเส้นแกนเส้นหลักนะคะ เส้นสีฟ้านี้นะคะ เป็นเส้นแกนเส้นหลักนะ ก็จะมี สเกลเนาะขีดไว้ โดยที่ตัวเลขข้างบน ตัวเลขข้างบนนะคะ ได้แก่เลขศูนย์ เลขหนึ่ง ในตัวอย่างนะคะ สอง สาม สี่ เนี่ย ตัวเลขนี้หมายถึงอะไร ตัวเลขนี้หมายถึงจำนวนงวดนะคะ หรือจำนวนปีนะคะ ก็คือค่า n นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเลขข้างล่างค่ะ ตัวเลขข้างล่างหมายถึงมูลค่าของเงินที่เปลี่ยนไปนะคะ ในที่นี้จะยังไม่ได้เขียนว่ามูลค่าเงินเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะคะ อ่า ไม่เขียนเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันนะคะ นี่ก็คือการเขียนเส้นเวลานะคะ ตัวเลขข้างบนกับตัวเลขข้างล่างเป็นตัวเลขอะไรต้องจำให้ได้นะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ ฝั่งทาง ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น นี่ เอ๊ะ ศัพท์ใหม่ ศัพท์ใหม่ พี วี แล้วก็ เอฟ วี เอ๊ะ คืออะไรนะคะ <laughs> เป็นเงินปัจจุบันแล้วก็เงินอนาคตนั่นเองนะคะ อ่า ก็เส้นเวลานี้ก็แสดงมูลค่าของเงินที่เกิดขึ้นณเวลาต่างๆนะคะ ง่ายๆเลยทำสร้างก็ง่ายดูก็ง่ายนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของมูลค่าของเงิน value of money นะคะ มูลค่าของเงินเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ การเทียบค่าเงินนั้นนะคะ ก็สามารถ เอ่อเทียบได้โดยการแปลงจำนวนเงินนั้นๆให้กลับมาเป็นค่าปัจจุบัน แล้วค่อยเปรียบเทียบกับค่าเงินปัจจุบันนะคะ มาดูสถานการณ์ที่กำหนดให้ค่ะ investigation นะคะ ตะวันนำเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปลงทุนกับบริษัท A ได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยนะคะ แบบทบต้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นในเวลา หนึ่ง ปีค่ะ จากเงินเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เมื่อผ่านเวลาไปแล้ว หนึ่ง ปีนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราได้ดอกเบี้ยร้อยละสองใช่ไหมคะ กลายเป็นเงินรวมค่า A ก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท นั่นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเงินหมื่นในปัจจุบันนะคะ เอ่อ เมื่อผ่านไปเป็นเวลา หนึ่ง ปีก็ มีค่าเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะคะ เอ๊ะ ค่าเงินนี้มันเท่ากันหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการไปลงทุนหรือไปฝากเงินนะคะ แล้วเกิดดอกเบี้ยขึ้นนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงค่าเงินที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ตัวเลข หนึ่งหมื่น เนี่ยก็คือมูลค่าปัจจุบัน present value แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท เขาเรียกว่ามูลค่าอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเงิน หนึ่งหมื่น บาทปีนี้ ปีหน้ากลายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท หรือคิดย้อนกลับกันค่ะ เงินปีหน้า หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ถ้าถอยกลับมาที่ปัจจุบัน มันก็จะมีค่าแค่ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เราจะเห็นคำศัพท์สองคำค่ะ คือมูลค่าอนาคตแล้วก็มูลค่าปัจจุบันนะคะ เอาตัวง่ายก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือมูลค่าอนาคตนะ future value ค่ะ มูลค่าอนาคตนะ ก็คือมูลค่าของเงินในอนาคตที่เกิดภายใต้ช่วงเวลานะคะ หรืออัตราผลตอบแทนที่ ได้ถูกกำหนดไว้นะคะ กระบวนการของการเกิดมูลค่าเงินอนาคตนะคะ ก็จะเริ่มจากการที่มีเงินณปัจจุบันนะคะ แล้วเงินก็ค่าเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ อ่ะ กระบวนการนี้เรียกว่า compounding นะคะ การทบต้นด้วยค่าเงินด้วยดอกเบี้ยที่ได้รับนั่นเองค่ะ มูลค่าของเงินในอนาคตนี้จะมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวแปรสองตัว นั่นก็คืออัตราผลตอบแทนแล้วก็ระยะเวลานั่นเองนะคะ เรามาดูสูตรการคำนวณมูลค่าอนาคตกันนะคะ ถ้าเห็นแล้วจะคุ้นตามากนะคะ สูตรว่า เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณหนึ่งบวก I ยกกำลัง n นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าครูแปลงกลับไปค่ะ ถ้าครูบอกว่าตัวนี้ค่ะ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก I ยกกำลัง n นะคะทั้งหมดยกกำลัง n จะเห็นว่าจริงๆแล้วมูลค่าอนาคตก็คือเงินรวมนั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนมูลค่าปัจจุบันก็คือเงินต้นนะคะ ส่วนตัวข้างหลังยังเป็นการคิดดอกเบี้ยเหมือนเดิม ก็แสดงว่าที่เราเรียนเรื่องดอกเบี้ยทบต้นที่ผ่านมา จริงๆแล้วคือสูตรเดียวกันนะคะ แต่เมื่อเราเปลี่ยนมาเรียนเป็นเรื่องของมูลค่าอนาคต ก็มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาสูตรนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแปลงหน้าตาสูตร แต่จริงๆแล้วความหมายและที่มาคือเหมือนกันนะคะอ่าเหมือนคนคนเดิมไปศัลยกรรมที่เกาหลีก็ยังเป็นคนคนเดิม <laughs> มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปเฉยๆ เพราะนั้นเราไม่ต้องตกใจกับเนื้อหาใหม่นะคะ ยังคงคอนเซปต์เหมือนกับดอกเบี้ยทบต้นเหมือนเดิมนะคะ เอฟ วี Future Value พี วี Present Value I ก็ยังเป็น Interest Rate นะคะ แล้วก็ N ก็เป็น Number of Period จำนวนงวดเวลานั่นเองนะคะอ่ามาสร้างความเข้าใจค่ะด้วยตัวอย่างที่เก้านะคะ ตัวอย่างที่เก้าวันวิสาฝากเงินกับธนาคาร หนึ่งแสน บาทนะคะ ธนาคารก็คิดดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น อยากทราบว่าเมื่อสิ้นปีที่ห้าแล้ววันวิสาจะได้รับเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะโจทย์นี่เหมือนกับโจทย์ของดอกเบี้ยทบต้นเลยอ่ะแล้วเราจะดูได้ยังไงว่ามันต่างไงอ่าถ้าเป็นในเรื่องของมูลค่าอนาคตมันจะต้องมีการเขียนไทม์ไลน์กำกับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะว่าเงินมูลค่าอนาคตเนี่ยก็คือเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยอ่ามันเป็นยังไงมันได้เท่าไหร่ เราจะต้องเขียนไทม์ไลน์เพื่ออะไรคะ เพื่อใช้ไทม์ไลน์เป็นตัวพิจารณานะคะให้เห็นค่าเงินนั่นเองอ่าวิธีทำขั้นตอนที่หนึ่งก็คือพิจารณา โดยใช้ไทม์ไลน์ภาษาไทยก็คือเส้นเวลานะคะ อันดับแรกก็คือเราจะเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะคะ เป็นเส้นแกนอย่างที่บอกนะคะ จากนั้นก็ขีดสเกลนะคะอ่านักเรียนสังเกตนะคะว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ สิ้นปีที่ห้านะคะ แล้วคิดดอกเบี้ยต่อปี แสดงว่าเราเอาปีมาเป็นงวดได้เลยใช่ไหมคะ เพราะนั้นสิ้นปีที่ห้าเราก็จะมีสเกลอยู่ห้าขีด ครูอาจจะขีดสเกลไม่ค่อยสวย เดี๋ยวแบ่งสเกลใหม่ อ่าโอเค ได้สเกลแล้ว เพราะนั้น ตัวเลขตัวตัวบนสเกล ก็จะเป็นปีที่ศูนย์ปีสิ้นปีที่หนึ่งสิ้นปีที่สอง สิ้นปีที่สามสิ้นปีที่สี่อ่ะต่อค่ะ เป็นสิ้นปีที่ห้านะคะ ส่วนตัวข้างล่างเลขสเกลอ่ะเราก็ไปดูที่โจทย์นะคะ ฝากเงิน หนึ่งแสน บาท แสดงว่าเป็นมูลค่าปัจจุบัน เพราะนั้น พี วี เขียนที่ข้างล่างค่ะว่าเป็น หนึ่งแสน บาท อันนี้คือ พี วี นะคะ เอฟ วี คือสิ่งที่เราต้องหา คราวนี้ ตัวที่ต้องเขียนกำกับเพิ่มเติมนั่นคือตัว I ค่ะ ดอกเบี้ยตัวนี้เราคิดคล่องแล้วนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า หารด้วย หนึ่งร้อย เลื่อนจุด ย้อนกลับมา สอง จุดนะคะ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า อ่า เรียบร้อยแล้วไทม์ไลน์ของเรานะคะ เพื่อให้เห็นความชัดเจนต้องขีด ลูกศรใช่ไหมคะ ว่าถ้าเป็นมูลค่าอนาคตลูกศรก็จะชี้จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวามือนะคะ นี่คือเส้นเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูในส่วนของการคำนวณนะคะ จากโจทย์ เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ เขาให้มูลค่าปัจจุบันคือ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ ให้ดอกเบี้ย I เมื่อกี้เราแปลงแล้วเรียบร้อยได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า และจำนวนงวด ห้า ปีก็คือ ห้า งวด เพราะนั้น N เท่ากับ ห้า นะคะ ได้ครบทุกตัวแปรแล้วนะคะ คราวนี้จากสูตร สูตรอ่า ถ้าโจทย์บอกว่าให้หาเป็นมูลค่าอนาคตเนาะตอนนี้เราเรียนมูลค่าอนาคต เราก็ต้องใช้สูตรของมูลค่าของเงินนะคะ ก็จะเป็น เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณ ในวงเล็บนี้ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง N เราจะใช้สูตรนี้นะคะ คราวนี้เราใช้สูตรไหนไม่ผิด ถ้าเขาไม่ได้ให้แสดงวิธีทำใช่ไหมคะ จะใช้ดอกเบี้ยทบต้นก็คำนวณออกมาได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้แสดงวิธีทำนะคะ เราก็เป็นไงคะ จะได้เนาะ เอฟ วี เท่ากับ พี วี แทนด้วย หนึ่งแสน คูณหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ทั้งหมดยกกำลังห้า ได้เป็น หนึ่งแสน คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลังห้า ตัวนี้ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คำนวณออกมาก็จะได้เป็น หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย ยี่สิบแปดบาท สี่สิบสตางค์ นะคะ ก็แสดงว่า เริ่มฝากเงิน หนึ่งแสน ธนาคารให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป ห้า ปี จะมีเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ได้เงินเพิ่มมา เจ็ดพัน กว่าบาท เกือบ แปดพัน นะคะ ดังนั้น วันวิสา จะได้ รับเงิน ทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อย ยี่สิบแปดบาทสี่สิบสตางค์ โอเค ก็จะเห็นว่า ลักษณะโจทย์ไม่ต่างกันกับดอกเบี้ยทบต้นเลยนะคะ เราไปดูที่มูลค่าปัจจุบันนะคะอ่ามูลค่าปัจจุบันก็คือมูลค่าของเงินณปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเงินจำนวนหนึ่งณปัจจุบันนะคะ กระบวนการคิดเงินตัวนี้ก็จะตรงกันข้ามกันเลยกับการคิดดอกเบี้ยทบต้นนะคะ หรือคิดมูลค่าอนาคตนะคะ นั่นก็คือ เอาเงินทั้งหมดที่มีนะคะ แล้วคำนวณเอาดอกเบี้ยออก ก็จะเหลือเงิน มูลค่าปัจจุบัน หรือพูดง่ายๆเหลือเงินต้นนั่นเอง กระบวนการนี้ก็เลยเรียกว่าการคิดลดค่าเงิน discounting นะคะอ่าก็เช่นอะไร เช่นเปรียบเทียบว่าเงิน หนึ่งพัน บาท สิ้นปีที่สาม กับเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท สิ้นปีที่ห้า เงินจำนวนใดมากกว่ากันนะคะ ก็สามารถเอากระบวนการเนี่ยลดค่าเงินเนี่ยมาหาเงินปัจจุบันทั้งสองได้นะคะ ก็ต้องไปดูเงื่อนไขอะไรต่างๆเพิ่มเติมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วมันยังมันใช้สูตรเดิมค่ะ ก็คือแค่อะไรคะ แค่ย้ายข้างสมการเนาะ ใช้คำพูดง่ายๆ คือใช้ย้ายข้างสมการ เพราะจากสูตรมูลค่าอนาคต เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณ ในวงเล็บ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ก็จะได้ก็ย้าย พี วี มานะคะ ย้าย พี วี มาก็จะได้เป็นสูตรตัวนี้เลยค่ะ พี วี เท่ากับ เอฟ วี ส่วนด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ เราจะใช้ตัวนี้สะดวกกว่านะคะ แต่ถ้าจะจัดให้อยู่ในรูปสวยงามก็ เอา หนึ่ง บวก i ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเลขยกกำลังก็จะติดลบถูกไหมคะ เวลาใช้จริงก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเอาขึ้นมา เพราะฉะนั้นไปดูความสัมพันธ์ของมูลค่าปัจจุบันแล้วก็มูลค่าอนาคตค่ะ มูลค่าอนาคตเราก็จะมาดูข้างบนเป็นเส้นลูกศรสีแดง ก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยอ่าเส้นเนี่ยมันจะเป็นจากฝั่ง ซ้ายไปขวาก็คือหามูลค่าอนาคต แต่ถ้าจะหามูลค่าปัจจุบันก็คือจากฝั่ง ขวากลับมาที่ฝั่งซ้าย แค่นั้นเองนะคะ เส้น การสร้างเส้นเหมือนกันค่ะ แค่ว่าจะหามูลค่าอนาคตหรือว่ามูลค่าปัจจุบันนะคะ อ้าว ตอนนี้ก็มาถึงตัวอย่างที่สิบแล้วนะคะ สมใจต้องการใช้เงินห้าล้านบาทนะคะ ในอีกแปดปีข้างหน้านะคะอ่า อยากทราบว่าปัจจุบันเนี่ยต้องฝากเงินไว้เท่าไหร่นะคะ ในเมื่อธนาคารให้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของมูลค่าเงินนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นโดยการเขียนไทม์ไลน์นั่นเองนะคะ พิจารณา โดยใช้ ไทม์ไลน์ เส้นไทม์ไลน์ของเรานะคะ คราวนี้เอ๊ะคิดยังไงนะแปดปีข้างหน้าคิดดอกเบี้ยต่อปี แล้วก็ไม่มีข้อมูลอื่นมาเลย ก็แสดงว่าแปดปีก็คือแปดงวด เราก็จะแบ่งเส้นนะคะ สเกลออกเป็น แปดปีนั่นเองนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ นักเรียนแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ อ่า ข้างบนก็จะเป็นจำนวนงวดหรือจำนวนปีนั่นแหละนะคะ ทั้งหมด แปด งวด แปด ปีนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นมูลค่าเงินปัจจุบัน นะคะ ที่ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาคือเงินอนาคตซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้ ห้า ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีค่า I นะคะ I เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามส่วนร้อยได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการคิดนะคะ ก็จะเป็นการ นี่ ถอยกลับใช่ไหมคะ จากอนาคตกลับสู่ปัจจุบันนะคะอ่ะเราได้ไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ ไปดูซิว่าจากโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เราเขียนไทม์ไลน์ได้แล้ว เราก็ทราบแล้วค่ะว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ ให้ตัวแรกนั่นก็คือให้ เอฟ วี มา มูลค่าอนาคตคือ ห้า ล้านใช่ไหมคะ แล้วก็ ให้ I มา ศูนย์จุดศูนย์สาม ให้ N มาเท่ากับแปดนะคะ จากสูตรนะคะ ก็เป็นสูตรที่ย้ายข้างสมการเรียบร้อยแล้ว คือเราต้องการหาเงินปัจจุบัน พี วี เท่ากับ เอฟ วี นะคะ หารด้วย ในวงเล็บหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ แทนค่าไปเลยค่ะ พี วี เท่ากับห้าล้าน ชึบ หารด้วยหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์สาม ทั้งหมดยกกำลังแปดนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังแปดนะคะ แล้วก็ข้ามขั้นตอนได้เลยนะคะ ตัวนี้คำนวณออกมานะคะ ก็จะได้ที่ สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบหก บาท แล้วก็สิบเจ็ดสตางค์นะคะ บรรทัดอาจจะไม่พอนิดนึงดังนั้นขออนุญาตเขียนตรงนี้ ดังนั้น สมใจ ต้องฝาก เงิน ไว้นะคะ สามเก้าสี่เจ็ดศูนย์สี่หกจุดหนึ่งเจ็ด บาท แล้วก็ตอบนะคะ ก็ประมาณฝากเงินไว้สี่ล้าน อีกแปดปีข้างหน้าก็จะกลายเป็นเงินห้าล้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะคะ และเราก็จะปิดท้ายกันนะคะ อ่า มาที่ตัวอย่างสุดท้ายของบทนี้เลยนะคะ พัชรีต้องการผลตอบแทนในการลงทุนจำนวนหนึ่งล้านบาท ในอีกห้าปีข้างหน้านะคะ การลงทุนครั้งนี้ก็จะได้ผลตอบแทนคือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็คือได้ดอกเบี้ยนั่นแหละนะคะ แล้วก็คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกๆสามเดือนนะคะ อยากทราบว่าต้องลงทุนไว้เท่าไหร่ในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มาพิจารณา โดยใช้ไทม์ไลน์เหมือนเดิม อ่ะ เส้นไทม์ไลน์ของเรานะคะ เส้นไทม์ไลน์ของเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็นกี่สเกล เราต้องมาคำนวณตรงนี้ว่าแบบทบต้นทุกสามเดือนนะคะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือน แสดงว่า หนึ่งปีก็จะคิดสี่งวดใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าทุกๆสามเดือนนะคะ สี่งวด คราวนี้มันไม่ใช่แค่ปีเดียว มันเป็นห้าปี เพราะฉะนั้นห้าปีก็สี่คูณ ห้าเท่ากับยี่สิบงวด ทั้งหมดคือยี่สิบงวด เพราะฉะนั้นเราแบ่งเส้นไทม์ไลน์เป็นยี่สิบงวด คราวนี้ถ้าเราเจอไทม์ไลน์ที่มีงวดเยอะๆ เราไม่จำเป็นต้องขีดสเกลครบ ทุกทั้งหมดทุกงวดนะคะ เขียนย่อๆได้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ เหมือนกับ เทคนิคการพวกย่อกราฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า เราก็ย่อไทม์ไลน์เป็นปีสุดท้ายเลยก็คือ n เท่ากับยี่สิบนะคะ คราวนี้ข้างล่างข้างล่างคืออะไรข้างล่างคือ เงินปัจจุบันนะคะ เงินปัจจุบันคือเท่าไหร่เราไม่รู้ไงเพราะเราจะหาย้อนกลับใช่ไหม เอ่อ เงินปัจจุบันคือตัว P นะคะขออภัย ส่วนเงินอนาคตนี่เรารู้แน่นอนเพราะเราตั้งเป้าว่าเราจะมีหนึ่งล้านบาทนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่โจทย์ให้มาก็คือค่า I ค่ะ อ่า I คิดยังไงคราวนี้เดี๋ยวมาทดกันอีกที เนื่องจากว่าถ้าคิดดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยมันคือ หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะซึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะแต่คราวนี้อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นี่ต่อปีแต่ปีหนึ่งเนี่ยในโจทย์บอกว่า คิดสี่งวดก็คือทุกสามเดือนนี่คิดสี่งวดเพราะนั้นปีหนึ่งก็ต้องหารต่องวด ให้เป็นคิดเปอร์คิดเอ่อ ผลตอบแทนนี่เป็นต่องวดนะคะก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เพราะนั้น I เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ต่องวดนะคะต่องวด เหลืออะไรคะเหลือลูกศรค่ะที่ ต้องขีดย้อนกลับใช่ไหมคะ อ่า จาก อนาคตกลับไปปัจจุบันนะคะ จากนั้นเราค่อยไป ดูว่าอ้าวจากโจทย์ให้อะไรมาบ้างทราบหมดแล้วแหละนะคะแต่เขียนในรูปของตัวแปรแต่ละตัวให้เรียบร้อยนะคะ มูลค่าอนาคตคือหนึ่งล้าน ส่วน n ก็คือยี่สิบงวด I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า สิ่งที่ต้องหาก็คือ พี วี นะคะ จากสูตรก็ใช้สูตร พี วี เลย พี วี เท่ากับ เอฟ วี หารด้วยในวงเล็บหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะได้ พี วี เท่ากับ หนึ่งล้าน หารด้วย หนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลังงวดก็คือ ยี่สิบ นะคะ ก็ถ้าคล่องแล้วก็จัดการตัวเลขเบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เงินอยู่ประมาณเงินปัจจุบันหรือพูดง่ายๆเงินต้นนั่นแหละนะคะที่ต้องเอาไปฝากคือ เจ็ดแสนสี่หมื่น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่สิบสอง สตางค์นะคะ ตอบค่ะ ดังนั้น พัชรี ต้องใช้เงิน ลงทุน เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่สิบสอง สตางค์ นะคะ เจ็ดสี่สองสี่เจ็ดศูนย์จุดสี่สอง ตอบ อ่า ก็ หน้าตาสูตรมันเปลี่ยนค่ะ แต่วิธีการคิดก็คือถ้านักเรียนคิดเงินดอกเบี้ยแบบทบต้นเป็น นักเรียนก็ทำมูลค่าเงินอนาคตมูลค่าเงินปัจจุบันได้ แค่เราใช้สัญลักษณ์แทนเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะคะ ฝากให้ไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับเรื่องเงินและมูลค่าของเงินก็จบแค่นี้อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ